ก่อนหน้านั้นเนี่ย มีข่าวเรื่องของเฮนเดอร์สันที่จะย้ายไป อัลอิติฟากของสตีเวนเจอราร์ด ด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลถึง 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ตอนนี้ยังไม่ย้ายนะครับเฮนเดอร์สันแถม มีชื่อ ติด ไปเล่นช่วงพรีซีซั่นกับ ลิเวอร์พูลที่เยอรมันด้วยนะครับ แต่ข่าวล่าสุดตอนนี้กลายเป็นว่าคนนี้ครับฟาบินโญ่ ไม่ได้มีชื่อติดพรีซีซั่นนะครับ ล่าสุดสื่อทุกสื่อของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็น พอลจอยส์ เอนส์ดอยพอลกอตเจมเพียสเมดิซ่าเรดนี่นิวโจน ชาร์ลอตโค้ด โอ้เสียงเดียวกันครับ 40 ล้านปอนด์จากอัลอิติฮัดสู่ขอฟาบินโญ่จากลิเวอร์พูลไป อัลอิติฮัดในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ นั่นหมายความว่าในรายชื่อ ผู้เล่นที่ไปพรีซีซั่น ที่เยอรมันไม่มีชื่อฟาบินโญ่นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งคริส บัส คอมเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่อยากขายฟาบินโญ่แต่เขาเองก็เคยพูดอยู่เสมอว่าจะปล่อยผู้เล่นที่ไม่มีความมุ่งมั่นออกจากทีมนะครับ ซึ่งฟาบินโญ่เองก็ได้แจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าเขาต้องการย้ายออก ซึ่งทางตัวแทนของเขาก็ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมจากซาอุไปแล้วนะครับ อันนี้เว็บไซต์ลิเวอร์พูลยืนยันนะครับ รายชื่อนักเตะ 32 คนที่ จะออกเดินทางไปพรีซีซั่นสำหรับการ ฝึกซ้อมตั้งแคมป์ฝึกซ้อมในเยอรมันของลิเวอร์พูลเนี่ย ซึ่งจะเดินทางออกจากเมอร์ซี่ไซด์ในวันนี้เลยนะครับ 15 กรกฎาคมเพื่อไปตั้งแคมป์ในบาเดนวูเทนแบกสำหรับขั้นตอนต่อไปในการเตรียมความพร้อมต่างๆ ช่วงพรีซีซั่นกลุ่มนักเตะของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะใช้เวลา 10 วันในการตั้งแคมป์ดังกล่าวนะครับ โดยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับคาร์ลสรู FC ในวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ควอเตอร์เฟิร์ส วันที่ 26 กรกฎาคมนะฮะ ซึ่ง 2 ทีมนี้เป็นทีมใน ลีกลิก้า 2 ของเยอรมัน หรือบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมันนะครับ ซึ่งนักเตะที่จะออกเดินทางก็จะมีอลิสันเบเกอร์ โจโกเมส เวจิฟานได อิบราฮิมาโคนาเต้ ลุยดิอาส โดมินิกโซบอสไล ดาวิน นูนเยส อเล็กซิส แมคคาลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาร่า อาเดรียน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน โคดี้ กักโป ดิโก้ โชตา คอสตาซิมิคาส แอนดรู โรเบอร์สัน เจอร์มาติป สเตฟาน บายเซติต แนทฟิลลิปส์ เควิน เคเลเฮอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน มาเซโล ปิตาลูก้า คอนเนอร์ แบรดลีย์ บ๊อบบี้ คลาร์ก เบนโดก เมลคาโม ฟราเอนดอฟ วิเตสลาฟ ยารอด ลูวิส คูมาส เจมส์ แมคคอนเนล ฟาเบียน โรเซก จาเรล ควอนซา คารัม สแกนลอน ทีนี้ใครจะไปเป็นตัวแทนของฟาบินโญ่ ตอนนี้ข่าวเนี่ย ก็หลายสื่อก็รายงานครับ อย่างเจมส์เพียสเนี่ยก็ออกมาเผยว่าเป้าหมายของหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยที่มองไว้จะเข้ามาทดแทนการย้ายทีมของฟาบินโญ่ หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์ของอัลเอติฮัดเนี่ย ตัวแทนของฟาบินโญ่นั้นโมเสส คาเซโดไม่ใช่เป้าหมายที่จริงจังสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะนักเตะจะเลือกไปเชลซี ส่วนโรเมโอลาเวีย โซฟิยาน อัมราบัต ไลอัน กาเฟนสเบิร์ก แล้วก็คาลวิน ฟิลลิปส์ ก็ กำลังอยู่ในการตัดสินใจพิจารณากันอีกครั้งนะครับ ต้องดูครับว่าใครมาแทนกองกลางของลิเวอร์พูลชุด รุ่นที่ได้แชมป์ลีกสูงสุดเนี่ยจะเหลือกี่คนหรือไปหมดก็ต้องตามมันต่อไปนะครับ แต่ข่าวตอนนี้คืออันนี้ยืนยันว่าฟาบินโญ่ไม่มีชื่อนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าย้ายก็ขอให้โชคดีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่พูดได้ตอนนี้คือฟาบินโญ่ไม่มีชื่อในการไปพรีซีซั่นที่เยอรมันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เดี๋ยวลาทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ